สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับช่องเรือโยง Channel วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมกันอีกมุมหนึ่งกันครับ มุมป้อมเพชร หลายๆท่านอาจจะไม่ได้เคยชมมุมนี้กันครับ เคยได้ชมกันแต่มุมท่าวัดพนัญเชิง ก็ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมกันเลยครับผม ก็ค่อยๆเอียงตัวเข้าโค้งอย่างสง่างามครับ จุดนี้ก็คือจุดวังน้ำวนกันครับ กระแสน้ำไหลเชี่ยวมากครับ เขาเรียกว่าจุดปราบเซียนกันครับ จุดนี้มีความอันตรายมากครับ สำหรับการเข้าเรือพ่วงในแต่ละปีในช่วงฤดูน้ำหลาก ก็ค่อยๆบรรจงเข้าโค้งกันครับ วันนี้มากัน5พ่วงครับ ท่านผู้ชม ค่อยๆเร่งเครื่องเข้าสู่ทางตรงครับ โอ้มีจังหวะ กระแทกกันเล็กน้อยครับ ดีนะที่ไม่กระแทกแรงครับ ถ้ากระแทกแรงอาจเกิดอุบัติเหตุได้ครับตรงนี้ คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยกันก็คือตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วก็ล่มตรงนี้ครับ เรือพ่วงก็เข้าสู่ทางตรงครับ ส่วนเรือโป๊ะของเราก็ค่อยๆม้วนเข้าโค้ง พ่วงนี้ใช้เรือลากข้าง2ลำครับคุณผู้ชม ใช้เรือตรงท้าย1ลำครับ เรือตรงท้ายของเราก็คือพี่แบ็คในตำนานของเรานี่เองครับ ทีมงานก็ ยืนตรวจสอบความเรียบร้อยของ แต่ละพ่วงกันครับ โผล่มาแล้วครับพี่แบ็คในตำนานของเรา การเข้าโค้งโค้งนี้ก็ มีความอันตรายพอสมควรครับ น้ำไหลเชี่ยวแรงมากครับ โผล่เข้าโค้งได้อย่างสวยงามครับ ใช้เรือพ่วง5ลำ เรือลากข้าง2ลำ เรือตรงท้าย1ลำ รวมเป็น8ลำครับพ่วงนี้ ใช้เรือลากจูงถึง8ลำกันเลยทีเดียวกันครับท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม กด Subscribe ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ